สัปดาห์ก่อน ชาลีฝึก
ก้มสิก้มลูกก้ม
ม้าสปอตให้เชื่อฟังเชือก
อยู่อยู่
โดยการใช้ให้ใช้เชือก ผูกคล้องคอ
มา shake hand ก่อน
และอีกปลายหนึ่งปล่อยไปกับพื้น เพื่อให้สปอตเหยียบนะครับ แล้วเขาก็ถ้าเหยียบแล้วเขาก็จะเดินไม่ได้
ไม่กัดไม่กัด
สัปดาห์ที่แล้วนะครับ หลังจากที่คล้องได้แล้วหนึ่ง หนึ่งสัปดาห์ ทดสอบ
ไม่กัด
ปรากฏว่าสปอตเชื่อฟังเชือกครับ พอจับเชือกปุ๊บเขานิ่ง วันนี้เป็นครบสองสัปดาห์ของการ ของการฝึกเชื่อฟังเชือก นะครับ สัปดาห์ที่แล้ว ชาลีฝึกบทเรียนนี้ครับ บทเรียนให้ให้สปอตปัดท้าย เขาเข้าใจ วันนี้วันนี้ปัดท้ายได้รอบตัวเลยครับ ปัดท้ายรอบได้รอบตัวเลย ในหลักวิชาการปัดท้ายรอบตัว เรียกการเรียกว่าการหมุนตัวรอบเท้าหน้า นะครับ หรือว่าหมุนตัวโดยใช้เท้าหน้าเป็นหลัก นะครับ สปอตทำได้ดีมากครับ ได้ดีมากเท้าหน้านิ่ง พอจับเชือกที่คอเขาจะนิ่งเลยครับ เขาจะนิ่ง นะครับ บทเรียนถ้า ถ้าม้าเข้าใจนะครับ เราต้องตบตัวเขาเพื่อบอกให้เขารู้ว่าเขาทำได้ดี อันนี้ฝึกถอยหลังครับ สั่งให้ถอยหลัง
เก่งมาก
สั่งให้ถอยหลังก็ทำได้ดี สั่งให้ถอยหลังก็ทำได้ดี วันนี้จะเพิ่มบทเรียนใหม่ เพราะบทเรียนต่อๆไปจะเป็นการ สั่งการผ่านขุม นะครับ ที่แล้วมาคือสั่งการผ่าน
นี่เขาเรียก
เชือกที่คล้องคอ วันนี้ลองสวมขุม นะครับ ขุมอันนี้เป็นขุมที่ติดตัวมากับแอนดา ตอนแอนดาอายุได้หกเดือน นะครับ ตอนนี้สปอตอายุได้ยังไม่ถึงสองเดือน เพราะนั้นขุมใหญ่ไปนิดนึงครับ แต่ก็ใช้ได้ครับ ไม่ไม่ต้องทำใหม่ ใช้ได้ ข้อขุมอันนี้ก็สวยอยู่ละ ตอนนี้สิ่งที่สปอตยอมรับก็คือว่า เรามายุ่งอะไรกับหัวเขานะครับ เขานิ่งครับ เขาเขาไม่ขยับ แสดงว่าการฝึกให้เขาเชื่อฟังเชือก เขาเขาเข้าใจแล้วครับ เขาเข้าใจ นะครับ สวมขุมเสร็จเรียบร้อย สวมขุมเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวจะผูกเชือก นะครับ ผูกสายจูง สายจูงไปที่
ใหญ่เยอะเลย
ที่ขุม
ผมใหญ่เยอะเลย
ผูก สายจูงไปที่ขุม
ใหญ่เยอะเลย
วันนี้เชือกจะรุงรังนิดนึงนะครับ มีมีหลายเส้นเลย มีทั้งแต่เชือกเดิมที่คล้องคออยู่ แล้วก็เชือกใหม่ ก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้ชาลีเคย ชาลีผูกแม่เขาไว้นะครับ แต่แม่เขาหลุดตอนไหนไม่ทันได้สังเกตครับ ไม่ทันได้สังเกต เก่งมาก เก่งมากอ่ะไหนลองออกไปข้างนอกสิไป บทเรียนที่กำลังทำอยู่เดี๋ยวนี้นะครับ คือใช้เชือกพาดตามตัวของสปอต เพื่อให้สปอตคุ้นเคยกับเชือก ทฤษฎีนี้เรียกทฤษฎีการผ่อนคลาย นะครับ การผ่อนคลาย ต่อไปคือ คือการฝึกให้สปอต เดินไปข้างหน้า เดินไปข้างหน้า ให้รู้จัก เดินไปข้างหน้ากับสายจูงนะครับ วันนี้วันนี้เรามีขุมมีสายจูง การฝึกให้ลูกม้าเดินไปข้างหน้านะครับ จะกระตุ้นโดยใช้เชือกคล้องที่ท้ายเขานะครับ เขาเข้าใจครับคล้องที่ท้าย
อาจารย์ตัวไม่ อ้าว
เขาเดินออกมา
อาจารย์ตัวไม่
นะครับ ชาลีไม่ได้สังเกตว่า แม่เขาหลุดเมื่อไหร่ นะครับ พอแม่พอลูกเขาเดินออกมา แม่เขาก็เดินตามมาด้วย พอแม่เขาเดินตามมาสปอตเสียสมาธิครับ ชาลีจะสั่งให้เขาเดินต่อไป เขาเสียสมาธิกับแม่ ชาลีกระตุ้นเชือกที่ที่คล้องที่ท้ายเขา นะครับ พร้อมกับสั่งให้เดินหน้า คือพูดเบาๆว่าหน้าเดินหน้าเดิน นะครับเขาเขายังไม่เข้าใจครับ เขานึกว่าให้ถอยหลัง เขานึกว่าให้ถอยหลัง
เดินนิดเดียว เดินเดิน
เนี่ยครับเขาเขานึกว่าให้ถอยหลัง เพราะว่าเชือกเส้นเส้นข้างหน้าจะตึง ครับ อันนี้เขาเดินแล้วครับ เขาเข้าใจละ
เออเก่งมากหย
เวลาฝึกลูกุม้านะครับ
ด
พอเขาทำได้ปุ๊บหยุดเลยนะครับ
ไม่
ให้เขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำถูกแล้ว
หยุดหยุด
ชาลีให้รางวัลเขา หลังจากฝึกเสร็จแล้ว
หยุด
ถอดถอดคุ้มออกหมดเลยนะครับ
หยุดหยุด
แล้วก็ถอดเชือกคล้องคอเขาออกด้วย
หยุด หยุดหยุด
เชือกคล้องคอเขาแล้วสองสัปดาห์นะครับ
หยุด
พอถอดออกปุ๊บเขาดีใจมากครับ เขาวิ่งเขาวิ่งใหญ่เลย ชาลีชอบม้าวิ่งเร็วนะครับ ม้าวิ่งเร็ว เวลาเขาวิ่งเร็วหางเขาจะชี้ไปข้างหลัง หางเขาชี้ไปข้างหลัง ชาลีชอบดูหนังคาวบอย เวลาคาวบอยควบม้าเร็วๆ หางจะชี้ สปอตวิ่งแบบนั้นเลยครับ
วันนี้เอาพวงมาลัยออก
วันนี้เอาพวงมาลัยออก
นะครับ
ดีใจใหญ่
เอาเชือกคล้องคอไว้สองอาทิตย์
นะครับ เอาเชือกคล้องคอไว้สองอาทิตย์ สองอาทิตย์ เมื่อกี้เป็นเสียงในฟิล์มนะครับ
ตั้งแต่เลี้ยงม้ามานะครับ ตัวนี้ชอบ
ตั้งแต่เลี้ยงม้ามานะครับ ตัวนี้ชอบวิ่งที่สุด
มาทักเลยลูกเลย
มาทักเลยลูกเลย
ต่อ
อ่ะวิ่งต่อ